โอ้ย หางแข็งลงตา
สามทางสองตัวเลยนะ
นี่ไง
ไงนี่ไง
ปลากำลังกัดเลยนะครับผม ฝนตกซะแล้วนะครับเมื่อกี้นานบ นานบได้อินทรีตัวนะครับผม ก็กัดกดกล้องไม่ติดนะครับเสียดายมากนะครับผมกดกล้องไม่ติด โอ้ โอ้ ไอ้น้อมไอ้น้อม ไอ้น้อม มันอยู่ฝั่งนี้ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ช่องวัฒนาพาตกปลานะครับวันนี้ก็ เรามา shore jigging ชายฝั่งนะครับผมหมายที่เราห่างหายไปนานเลยนะครับผมครับตั้งแต่ ไป สนุกกันอยู่เกาะนมนะครับก็ช่วงนี้ไม่ได้มาหมายนี้นะครับผมวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับก็เลยลองมาสำรวจหมายสักหน่อยนะครับผมยังเดินไกลเหมือนเดิมนะครับ หมายนี้นะครับไม่ได้มานานคิดว่าทางมันจะสั้นลงสักหน่อยนะครับสรุปแล้วยังไกลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเรามาสมาชิกนะครับ นานบนะครับ นานบช่องเอ่ออะไรนะ
นกไฮยีน่าครับ
จะช่องนานบไอยีน่านะครับที่ผมแชร์ไปอ่า ไปใน story บ่อยๆนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ วันนี้ที่จะมาหา นะครับก็จะมาเล่น อ่า light light ก็อยู่ประมาณ weight เหยื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบ กรัมนะครับผมกับ shore jigging นะครับ shore ก็อยู่ประมาณ หกสิบแปดสิบ กรัมนะครับผม ครับวันนี้ก็มากันตั้งแต่เช้านะครับวันนี้สภาพอากาศนะครับ น้ำเหมือนเริ่มจะค่อยๆเป็นคลื่นนะครับผมหน้ามรสุมจะกำลังจะเข้าแน่นอนแล้วแบบนี้นะครับ นะครับผมวันนี้น่ามีลุ้นปลานะครับผมวันนี้คิดว่าต้องได้ปลาแน่ๆครับแต่ว่าปลาความหวังก็คือน่าจะเผื่อว่าปลากระมงเข้านะครับน้ำแบบนี้ปลากระมงชอบนะครับผมครับยังไงก็ ไปชมกันนะครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานไหมครับผมนี่ดูบรรยากาศนะครับผม นะครับน้ำตรงนี้น้ำลึกนะครับผม ฝนก็มานะครับปลาไม่รู้จะมาพร้อมฝนหรือเปล่านะครับผมอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับผม อุปกรณ์ชุดเล็กก็ ลอกสามพันชุดใหญ่ก็เบอร์สี่พัน โอเค ลุยกันเลยครับ โอ้ย หางแข็งลงตา ลงตาลงตาโดนแน่ ไม่ต้องตีไกล อยู่ใกล้ๆนี่ ไอ้น้อมไอ้น้อม ไอ้น้อม มันอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ หางแข็งนั่นแหละ มาตีฝั่งนี้นี่ นี่ อะไร
ดูแข็ง
นู่นตีฝั่งนู้น
ผมรู้เลย ผมจะสามสิบยี่สิบแล้วแข็ง ใหญ่ขึ้นเรื่อยนะ
ใหญ่ขึ้นเลยใหญ่ขึ้นเลย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อย
อะไรอ่ะ
ไม่ดูเรื่องแสงผมมีแต่กะ
อ่างแข็งอีกแล้ว อ่างแข็ง มันกัดไก่นู่น เออหลุด หลุดหลุด โอ้ โอ้ไอ้เล้งไอ้เหี้ย ไอ้เล้งไอ้เล้ง แม่งเอ้ยขึ้นมาโฉบเหยื่อ ไอ้เล้ง มึงไม่ต้องวิ่ง ไอ้เล้งเล่นเอาแล้ว ขาอ่อน
กลางน้ำนะ
ตีไปตีไป
ตัวนั้นกัดเอาปักกลับมาคืน
ฮะ
ปล่อยตัวนั้นกัดดิเอาปักกลับมาคืน
ไอตัวนั้นอ่ะถ้าเกิดว่ามันอมไปอ่ะอยู่ยากแล้วมันอ่ะ
แน่
แต่ปลามันสะบัดจนหลุดมันแหละ
สามทางสองตัวเลยนะ
นี่ไง
ไงนี่ไง
อะไรวะยังไม่เห็นที โอ้โหหางแข็งอีกแล้ว มาอีกตัว อะไรวะหางแข็งล้วนๆนี่ นี่ ครับ นี่นะครับ น้องๆเขา โดนอินทรีบ้างขาดบ้างนะครับตีปักด้วนบ้างนะครับของผม นี่นะครับเจอแต่หางแข็งนะครับนี่ตัวที่สามนะครับผม วันนี้เราหมาหางแข็งซะแล้วครับ เหมือนเดิมนะครับผม เบ็ด นี่นะครับ เต็มเต็มนะครับกัดเต็มเลย สองโอนะครับ ข้างแก้มตาหนึ่ง ที่ปากตาหนึ่งนะครับผม โอเค เราลุ้นกันต่อนะครับผม ฝนตกนะครับฝนตก เป็น แอบ เป็นพลซุ่มอยู่ซอกหิน นะครับหาหาหินแอบอยู่นะครับ ปลากำลังกัดเลยนะครับผม ฝนตกซะแล้วนะครับเมื่อกี้นนบ นนบได้อินทรีตัวนะครับผม ก็กัดกดกล้องไม่ติดนะครับเสียดายมากนะครับผมกดกล้องไม่ติด ได้อินทรีตัวนึงครับเพราะว่าอินทรีขึ้นมาไม่นานก็ฝนตกนะครับตอนนี้เราฝนแรงครับฝนแรงคาดว่าฝนแรงแต่เดี๋ยวน้ำหักลงพอดี น่าจะได้ลุ้น ตีปลาหัวน้ำลงกันต่อนะครับผมแต่ตอนนี้ฝนค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับนี่ ฝนขึ้นเต็มนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าปลาเป็นเป็นวันที่ปลาดีนะครับผมวันนี้น้ำเต็มประมาณสิบโมง ประมาณเก้าโมงกว่าสิบโมงนะครับผมแล้วก็ปลากัดนะครับนนบตีตีปลั๊กนนบตีปลั๊กนะครับผมตีปลั๊กไปแล้วก็เหงื่อเตะน้ำนะครับพาสายวิ่งแล้วก็ขาดไปเลยนะผมเสียดายนะครับ แล้วก็ผมตัวนึงครับก็หน้าหินก็ขาดนะครับผม ด้วนไปเลยนะครับจังหวะปล่อยเหงื่อโรยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้กดถ่ายไว้นนบก็ ตีไปนะครับปล่อยปล่อยแล้วมันคาบ คาบปลาสายวิ่งแล้วปิดหน้าลอกนะครับเบ็ดก็ฟันโดนที่หัวเต็มๆนะครับผมก็เลยตัวนั้นได้ตัวเป็นอินทรีก็ไซส์ประมาณ สามสี่ โลนะครับผม นะครับเดี๋ยวรอฝนแรงนะครับทุกคนรอฝนแรงเดี๋ยวเราไปลุยเตตีกันต่อนะครับผมก็ตอนนี้ก็รอ นะครับนี่คลื่นก็ค่อนข้างเริ่มจะใหญ่นะครับ คลื่นค่อนข้างเริ่มจะใหญ่นะครับ นี่ คลื่นใหญ่ปลาใหญ่นะครับผมถ้าไม่ไหวก็กลับนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะครับ ครับสรุปผลงานนะครับผมวันนี้ก็นู่นอากาศไม่เป็นใจนะครับมาอีกแล้วนะครับผม โอ้นนบนี่สั่นหมดแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศนะครับปลากำลังกินเลยนะผมทุกคนนะครับผลมานะครับผลงานวันนี้นะครับผมก็ นี่นะครับ ของเรา มีอินทรีนะครับ อินทรีแล้วก็ หางแข็งสามตัว โอเคนะผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมกับนนบทริปหน้านะครับผม แล้วผมอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องนบไฮยีน่านะครับผมตกปลาทุกแนวนะครับผมทานแนวไหนเอาแนวนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดทุกอย่างที่ทำได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ